เริ่มแล้ว สวัสดีครับ เม้งคอนหวันครับ พบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะพาไปกินแล้วก็ไปจับตุ๊กตากัน วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับผม นี่ครับ มีแขก พี่หรั่งคอนยกครับ วันนี้เราจะพาไปกินอาหารแล้วก็พาไปจับตุ๊กตาเล่นนะ ก่อนที่จะไปดูฝากเพื่อนติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ ตามเราไป
สวัสดีครับ หรั่งคอนยกมากับเม้งคอนหวันครับผม วันนี้ก็มาเที่ยวห้างอะไร MOHO ห้าง MOHO ห้างเพิ่งเปิดได้ไม่นานเท่าไหร่ถึงกี่เดือนละไม่ถึงปีนะ 5-6 เดือนก็มาดูในห้างว่ามีอะไรบ้างครับผม มาเดินดูของเล่นๆ มาเปิดหูเปิดตาหน่อยไหนหลังจากวันหยุดก็ไม่รู้ไปทำอะไร มาเดินดูเลยครับผม ร้านตุ๊กตาจับได้เหรอ จับไม่เป็นด้วยเลยจับให้ดูด้วยนะโอเคครับผม
อันนี้เราแลกเหรียญกันครับ20 หยวน 100 บาทได้ 20 เหรียญครับ เหรียญละ 1 หยวน ไปแลกตรงไหนเนี่ยมาแล้ว เหรียญลงมาแล้ว ไปเลยครับเอาเลือกก่อนครับตัวนี้
ฮะ
ครับที่หลัง
มันไม่มีตัวใกล้เดี๋ยวเอาตุ๊กตาสวยก่อน ฝั่งนี้นะโอ้ไม่มีใกล้ๆเลย เดี๋ยวน่ารักดีกว่ามั้งฝั่งนี้น่ารักกว่าอันไหนอ่ะอันนี้เหรอยากว่ะ
ทำอะไรต่อหยอดเหรียญ
จะทำอะไรกดปุ่มเหรอ
กดคันโยกก่อนแล้วก็เลือกเล็งก่อนจะเอาตัวไหนเอาตัวนี้แหละ
จะได้ปะวะ
แน่นอนเปล่าไม่รู้ลงให้ตรงๆมีเวลานะมีเวลา30 วินะดูพี่หลังเลย
เล็งก่อน
เล็งก่อนเลยนะ
เดี๋ยวสายตาไม่ดีด้วย
เดี๋ยวหมดเวลากด
เฮ้ยไอสัตว์ <laughs> เว้ย
ลึกเลยครั้งแรก
เยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอด
บอกด้วยครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ
ทุกเดือนทุกเดือนเลย
แหมแต่ครั้งแรกเลยว่ะสองเหรียญสองแม่ชีวิต
โอ้ยครั้งแรกเอาตะกร้าด้วยบ้าเปล่ามันฟุกไหมเนี่ยเอาไหมเปลี่ยนเครื่อง
แหม
เอาตัวใหญ่จังแต่ตะกร้าเอาไปเล่นเลย
ถ้าได้อีกไม่ฟุกแล้วนะ
เล่นดีๆนะ30 วิอะไรอะไรต่อเล็งดีๆเล็งดีๆกำลังเล็งครับนี่จับตุ๊กตาเอาได้ไม่ได้ ได้ไหม ไม่น่าได้แล้ว
อุ้ยหน่อยเดียวแม่ ต้องได้นะท่านี้
ได้แน่
ไม่รอด
เล็งใหม่เล็งใหม่
โอ้มันติดแล้วนี่หว่ามันสุดแล้วนี่หว่า
ไม่เป็นไรพี่ใช้ วิทยาศาสตร์เอา ทำยังไงก็ได้ให้มันร่วงมาโดนขอบ มันร่วงมาโดนขอบมันก็จะหล่น ได้ไหม
มันไม่พลิกขึ้นมาวะ เยอะ เปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนตัว
อุ้ย
ไปต่อไปต่อรอบที่สี่
เอาตัวนี้แล้ววะแต่มันจะติดขอบวะ
เอาตัวไหน
สีเขียว
สีเขียว ได้ไหม
ลองดู
สีเขียวครับรอบที่สี่ของวันนี้ เล็งก่อนเล็งก่อน เล็งสักไก่ ไปเรียบร้อยมา กด ได้ไหม
ล็อกมาเฮ้ยโอ้โหอีกหน่อย
กดมันกดมันกดหัวลงมัน
มา
เอาหยอดอีกแล้วกดหัวมันลง ไม่ต้องไปหนีบตรงกลางมัน หนีบประมาณคอมัน
ตรงนี้พอไหม
ไม่พอเราอีกจะอีกแล้วแต่เลยพี่ดีไซน์
เอาวะ
มันจะลงแล้วหัวมันมาครึ่งแล้วเรากดหัวมันลงมันก็จะลงได้เลยนะ เล็งเล็ง
จับมาปึ๊บเข้าไป มันต้องลง
ดีกว่า
เล็งไหม
ไม่กลับแล้ววันนี้บ้าน ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
เอาอีกไหม ไป
แหม
ดูด้วย
ตัวนี้แหละครับผม
ตัวไหน
จะเล็งก่อนตัวนี้มันจะติดตัว
ตัวไหน
ตัวนี้เลย
มันแบนเกินไปไหม ไม่ทันแล้วหยอดตังค์ไปแล้ว
เมื่อกี้เล็งพลาดโดนกระแทกกระจกไปแม่ชีวิต
ต้องเล็งก่อนเล็งก่อน มันแบนไปมันจะลำบากได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยคีบไม่แข็งว่ะ
มันแบนไป เอาเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
ได้ เล็งต่อเหลืออีกกี่รอบหนึ่ง
เหลืออีกสองรอบ
สองรอบไป ได้ไปได้สวยอยู่ เล็งก่อนเล็ง เอากด
ไปเข้าไป
เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
นะอุ้ยมันก็
เดี๋ยวมันจะเอาอีก
ไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ได้แล้ว
ได้ดีได้ดีไม่ต้องใช้รอบเดียวไม่ใช้รอบเราก็หมด แล้ว เอากลับด้วยนะห้อยหน้ารถ ตัวไหน ลอง
เฮ้ย หมดเวลาป่ะ
เอาเฮ้ยมันนอนเนาะ
อ้าว หมดเลยอย่างนี้
ไปพอ
จบเกม
โอเคครับมาพี่หรั่งคอนยกได้ตุ๊กตาไป2ตัว20หยวน20หยวนเท่าไหร่100 บาท ก็โอเคอยู่ครั้งแรกก็ได้แล้วอ่ะ จากนั้นเราพาพี่หรั่งไปกินแซลมอนไหนไม่รู้เนี่ย ไปแล้วพาไปกินแซลมอน ตามเรามา ครับผมต่อไปครับเราจะมากินข้าวกันวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นครับนี่ด้านหลังวันนี้จะมากิน ปลาแซลมอนกับซูชิ เนื้อปลาครับ สั่งไปคนละชุดเดี๋ยวรออาหารมาไปดูกัน มาแล้วแขกรับเชิญวันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
ซอยจู
ซอยจุ
อ๋อ ซอสอะไรกันไม่รู้
ซอส
มันมีกระแสแม่งหมดอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ยเขียวๆยาสีฟัน
<coughs> จมูกจะได้ลงหน่อยใส่เยอะนะ
วาซาบิ
ชีวิตต่างแดนแบบนี้ครับ ไม่เหล้ากับเบียร์ ไม่เบียร์ก็อาหารออกมาข้างนอก อยู่บ้านเราก็ใช้ทำอะไรช้อน อยู่นี่ก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม มีตะเกียบก็ต้องใช้ตะเกียบ
เป็นไง
หมึก สมวาซาบิหน่อยใช่ไหม
ใช่
ก็แซ่บอยู่
รสชาติเดี๋ยว
เซล
แล้วรอเมนูต่อไป
คล้ายๆก้อยบ้านเราอะ
เอาเนี่ยของพี่
ชุดแค่นี้เท่าไหร่นะ250
50 หยวนนะ
250 บาทบ้านเรา
ใช่
ก็ถือว่าแพงไม่แพงโอเค
ก็ประมาณนี้เลย
ก็ถือว่า
ที่บ้านเราแพง
สัดส่วนโอเค
ไหนวาซาบิ
วาซาบิอยู่นี่ครับวาซาบิใส่ไปแล้วข้างในเมื่อกี้
ชิมเลย
ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาใช้อะไรวาซาบิสดใช่ไหมแต่นี่มันจะเป็นวาซาบิเทียม
ผสม มันขาดตลาดแล้ว
วันนั้นดูใน YouTube เขาบอกนะเวลากินพวกไอ ซูชิของญี่ปุ่นเขาบอกให้เอา วาซาบิแต้มข้างบนนะ อย่าไปลงซอสฮะ
ใช่เหรอ
ใช่ดูจาก YouTube การกินจากการกินนะวิธีการกินอ่ะ
แล้วไงต่อ
จิ้มนี้แล้วก็ไปจิ้มซอส
มันจะขึ้นสมองนะ
จะไม่รู้นะขึ้นไปแล้วซึบ
เอา ร้องไห้ เป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้
ขึ้นจมูกนิดๆโล่งโล่ง
คำที่สอง
คำแรกผ่านไป
คำสองไฟลุกไหม
ร้ องไห้เลย
นี่ก็ร้อง
มันไม่ฉุนมาก แต่คนแพ้วาซาบิอาจจะฉุนขึ้นจมูกหน่อยแต่ กินไปแล้ว <coughs> โล่งจมูก อยากรู้เนี่ยคือผักอะไร
เขาเรียกว่าสาหร่ายทะเล
อ๋อสลัดไหม ผมเห็นกินทีมันไม่รู้อะไร
สาหร่ายทะเล
แซ่บอยู่อร่อย
วิธีการกิน
อันนี้ศึกษาใน YouTube เข้าไปดู แต่เราใส่วาซาบิลงไปนี่แหละ
ไม่ขึ้นสมองมั้งเหรอ
ตะเกียบกับช้อนยากเหลือเกิน
กินได้ไง
ขึ้นอยู่ขึ้นแป๊บเดียว
กินไม่ได้ เดี๋ยว รสชาติเป็นไงเหมือน ลาบปลาบ้านเรา
เหมือนเสือบุหรี่อะพอดึงปุ๊บ ออกจมูกอะแบบนั้นเลย จะข้าวนิดนึง เอาข้าวนิดหน่อย ได้อยู่ได้อยู่ แซ่บ เราต้องหาแบบของแปลกๆกิน
นี่ กินแบบสดๆเลยเนี่ยกินอย่างนั้นเลยพี่
ฮะ
กินอย่างนั้นเลย วาซาบิลอง
ใส่แบบไหนสดๆแบบไหน
กระตักกินเลยนะ
โอ้ อะไรมันก็โหดเกิน
เนี่ยตอนนี้เลยพี่เนี่ยคนละชิ้น
เดี๋ยวกินขิงก่อนกิน
ใช่
มีขิงดองด้วยบ้านเรามีไม่มีนะ
ไม่มี
บ้านเราขิงดองกินอะไรไส้กรอก
ไส้กรอก
รสชาติเหมือนบ้านเราเลยขิงดอง
ใช่ ต่อซูชิจิ้มด้วยเหรอ
จิ้มเลย
ใส่วาซาบิเลย รสชาติเป็นไงพี่ คนละชิ้น ร้องไห้แล้ว
มือเลยนะซอยจุแบบซอยจุนะ
แล้วก็บอก ชิ้นสุดท้ายนะ
พันลำพันลำซอยจุแม่งมาเลยนะ
พันลำเลยกินได้ไหมล่ะ
พันอะไร พันละ ได้
ผักอะไรบ้าเด็
เรียกผักอะไรไอ อะไรก็
ของ
กิน
ตาย
สตาร์ทมึงไม่ใส่มาเรากินหรอก
นี่ซอยจุ
ซอยจุบ้านเราแม่งเลย
ใกล้ๆปากเคี้ยวดังๆจับจับจับ
อืม
เป็นไง เอาแล้ว
แสบคอแสบปากเลย
พี่หลังมาแล้วเราจะปิดคลิปก็ประมาณนี้ครับวันนี้อยู่กับพี่หลังภายในห้าง MOHO 1 ชั่วโมงเราก็ได้เล่นจับตุ๊กตาแล้วก็มากินปลาแซลมอนครับก็ไปพบกันโอกาสหน้าฮะอย่าลืมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งคอนวันด้วยว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนในเมืองเซี่ยงไฮ้ วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย